นิยายเสียง เรื่องเหยี่ยวสาวทะเลทราย ประพันธ์โดย ธัญญา อ่านโดย JANYA LERTPongThai โปรดกดติดตาม ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ ยี่สิบสาม ตอน เวลาของเราไม่เท่ากัน แสงสว่างจากพระจันทร์ สาดแสงลงมา จับใบหน้าณภัทรงามล้ำเสียจน ไม่อาจหักห้ามความรักเอาไว้ได้ ชีคอาลีบินซาราดเข้ามายืนเคียงข้าง แล้วเอื้อมพระหัตถ์ใกล้เข้ามา ทำท่าจะจับมือนุ่มสวย ณภัทรรู้ทัน เธอถอยห่างออกไป แล้วระบายลมหายใจออกมาดังๆ เจ้าชายซึ่งเป็นรัชทายาทลำดับที่สอง รู้ทันทีว่าหญิงสาวไม่มีใจให้พระองค์ จึงร้อนวาบไปทั้งตัว แต่ก็พยายามฟื้นความเจ็บปวดเอาไว้ ก่อนที่คุณจะจากไป ผมขอบอกให้คุณรู้ว่าผมรักคุณ แทนที่หญิงสาวจะตกใจ กลับมีใบหน้าเฉยชา เพราะรู้ล่วงหน้าเอาไว้แล้วว่า พระองค์จะต้องตรัสคำนี้ออกมา เรือนร่างงามยังคงยืนสงบนิ่ง แม้ว่าสายลมเย็นกลางคืน โชยพัดชุดอาบายา สะบัดไปมา การเคลื่อนไหวมีแค่เพียงรวบชายผ้าคลุมศีรษะให้แนบเข้ากับใบหน้า ชีคอาลีบินซาลาดอย่างประหลาดพระทัย ณภัทรได้ยินที่ผมพูดหรือเปล่า ผมรักคุณ ค่ะ ได้ยิน ขอบคุณที่กรุณามากถึงขนาดนี้ แต่ฉันไม่อาจรับความหวังดีของคุณได้หรอกค่ะ ณภัทร คุณ คุณ ขอโทษด้วยค่ะ ฉันไม่ได้รักคุณ ฉันเป็นคนที่ปากกับใจตรงกัน และไม่อาจฝืนความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้ได้ คุณอาจจะเห็นว่าฉันเป็นคนโง่ มีโอกาสดีๆอย่างนี้ กลับไม่รับ ทั้งที่มีผู้หญิงอีกนับล้านคน ต้องการที่จะเป็นที่รักของคุณ หญิงสาวโล่งใจ ราวกับยกภูเขาที่หนักหนาออกจากอก ความอึดอัดถูกทลายลงไปแล้ว การปฏิเสธความรักจากเจ้าชายรูปงาม ช่วยให้สบายใจอย่างประหลาด ต่างจากชีคอาลีบินซาราดมองหน้าหญิงสาวอย่างตื่นตะลึง ใครเลยจะคาดคิดว่าพระองค์เป็นถึงรัชทายาทลำดับที่สอง กลับถูกหญิงสามัญชนปฏิเสธความรัก เหลือเชื่อแต่ก็เป็นไปแล้ว พระองค์บกพร่องตรงไหน ทำไมไม่เป็นที่ปรารถนา อยากรู้เหลือเกินว่าหัวใจของเธอทำด้วยอะไร เวลานี้เสียพระทัยจนแทบไม่อาจทรงพระวรกายอยู่ได้ แต่พยายามฝืนทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่รอยยิ้ม ขอบใจมากนะณภัทรที่คุณกล้าพูดความจริงกับผม ไม่ฝืนตอบรับรักทั้งที่ไม่ได้รัก ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่น คงโกหกเพื่อให้ผมมีความสุข ค่ะ ฉันเป็นคนที่คิดอย่างไรก็พูดออกไปอย่างนั้นนะคะ หลายคนพูดว่าฉันเป็นคนขวานผ่าซาก ไร้ความอ่อนหวาน ผมดีใจที่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณ ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่ง ถ้าหากว่าคุณรักใครสักคน คุณจะรักเขามาก จนไม่อาจที่จะลืมได้ พระดำรัสช่างกินใจเหลือเกิน ตรงกับความจริงทุกอย่าง ณภัทรรับรู้ถึงรสชาติแห่งความรัก ดังกล่าวมาแล้ว รักแรกที่ไม่มีวันลืม และจะขอรักตลอดไป ใครจะว่าเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูงก็ตาม แต่เธอไม่อาจต้องการที่จะได้ครองคู่ ขอแค่เพียงมีสิทธิ์แค่รักก็พอ จะเอาอะไรนักหนา กับชีวิตผู้หญิงเร่ร่อน ไม่ได้อยู่เป็นหลักแหล่ง เพียงแค่ได้รักชายคนหนึ่ง ก็พอแล้ว ขอบคุณค่ะ ฉันเองก็ดีใจที่ได้รู้จักกับเจ้าชายแห่งโอมัสกัต ฉันจะไม่ลืมคุณเลยค่ะ ณภัทร ในเมื่อคุณไม่รักผม ผมขอเป็นเพื่อนคุณได้ไหม ได้สิคะ คุณคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันค่ะ หญิงสาวมีความสุขมากที่สุดเมื่อได้กล่าวคำนี้ออกมา ดีกว่าคบหากันในฐานะคนรัก แต่ฝืนตัวเอง ชีวิตคงไร้ความสุขสำหรับเจ้าชายรูปงามที่ยืนสงบนิ่ง เธอรู้ว่าพระองค์เศร้าที่เธอไม่ตอบรับรัก และให้ได้แค่ความเป็นเพื่อน ความเสียใจย่อมเกิดขึ้น ถ้าหากพระองค์รู้ว่าแท้จริงแล้วเธอรักในพระเชษฐา พระองค์จะเจ็บปวดแค่ไหน ด้วยเหตุนี้เธอจึงขอเป็นฝ่ายไปเพื่อตัดปัญหาทั้งปวง ยอมรับว่าเจ็บหนักที่ต้องจากคนที่รักไปอย่างไม่มีวันหวนกลับมา ณภัทร ผมดีใจ อย่างน้อยก็ได้เป็นเพื่อนกับคุณ ขอให้โชคดี พรุ่งนี้ผมคงไปส่งคุณไม่ได้ เพราะจะกลับไปชายแดน ขอบคุณค่ะ ฉันจะไม่ลืมคุณเลย ชีคอาลีบินซารัต หญิงสาวตรงเข้าไป โอบกอดพระวรกาย เอาไว้ในฐานะเพื่อนที่กำลังจะจากลา ซึ่งก็ได้รับการกอดรับเช่นกัน ชีคอาลีบินซาลาดกอดหญิงสาวด้วยพระพักตร์เศร้าหมองและเศร้าใจจนไม่อาจที่จะเห็นเธอจากลาได้ จึงขอเดินทางไปดูแลความเรียบร้อยที่ชายแดน บางทีการอยู่ที่นั่นช่วยให้คลายความเศร้าและลืมเธอในฐานะผู้หญิงที่เคยหลงรัก และรู้ว่าเป็นการกอดครั้งแรกและครั้งสุดท้าย แม้ว่าเวลาล่วงมาจนกระทั่งตีหนึ่งของวันใหม่แล้ว ณภัทรยังคงนั่งอยู่ในห้องรับแขกด้วยความเศร้าที่จะต้องเดินทางจากดินแดนแห่งความรัก บัดนี้ชีคซาริมบินซาราดกำลังทำอะไร คิดถึงเธอบ้างไหม เธออยากรู้เหลือเกินว่าพระเนตรที่จับจ้องมองทุกครั้งที่ผือนั้นมีความหมายว่าอย่างไร ความลึกซึ้งจากพระเนตรคู่คมบาดลึกเข้าไปในใจเหลือเกินหญิงสาวผุดลุกผุดนั่งเป็นเวลานาน แล้วชะเง้อไปที่พระราชวังด้วยสายตาพร่าเลือน ม่านน้ำตาบดบัง ความคมชัดในการมองเห็น หญิงสาวยกนิ้วปาดน้ำตา ออกไปอย่างช้าๆ กระนั้นก็ยังไหล ราวกับว่าไม่รู้จักหมดสิ้น ภายในอกร้าวระบม ร่างเซซุด นั่งลงกับเก้าอี้นุ่มหนา พิษแห่งความรักเป็นอย่างนี้เอง ทั้งที่รู้ว่าเจ็บ แต่เราก็ยังดิ้นรนไปหาความเจ็บปวด ไม่รู้จักเข็ดหลาบ ณภัทรจงดีใจเถิดว่าในชีวิตหนึ่งได้รู้จักความรักเหมือนคนอื่นเขาบ้าง ณภัทรพยายามปลอบตัวเองให้คลายจากความทุกข์ เพียงชั่วครู่ก็เดินเข้าไปในห้อง แล้วปิดประตูอย่างช้าๆ จนแนบสนิท เธอไม่รู้เลยว่าด้านนอกใต้ต้นไม้สูงใหญ่ บุรุษในชุดดำกำลังยืนมองมาที่ตำหนักด้วยสายตาเต็มไปด้วยความเศร้า ชีคซาริมบินซาราดไม่อาจทนความคิดถึงนางในดวงใจได้ พระองค์จึงมาแอบดูแม้ไม่เห็นหน้าแค่เพียงเห็นหลังคาก็สุขพระทัยแล้ว ฤทธิ์แห่งความรักร้ายแรงยิ่งนัก แม้ว่าเกิดขึ้นกับใครก็ไม่อาจที่จะกักเก็บความรู้สึกเอาไว้ได้ และจะต้องดิ้นรนไปหาแม้ว่ายากลำบากสักแค่ไหนก็ตามที ขอแค่เพียงได้เจอหน้าและได้ยินเสียงพูดก็เพียงพอแล้ว ดิลกเข้าไปกล่าวลาชีคซาริมบินซาราดก่อนเพื่อนทั้งสาม เขาใช้เวลาไม่นานนักแล้วกลับออกมาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มพร้อมกับกล่องของขวัญขนาดย่อม พระองค์ทรงพระราชทานให้เป็นที่ระลึก ชายหนุ่มยกขึ้นแล้วเขย่าเบาๆ หนักว่ะ สงสัยจะเป็นทองคำแท่ง เขาแกล้งพูดให้ตื่นเต้นไปอย่างนั้นเอง วรัตไม่รอช้าที่จะเข้าไปกล่าวลาเป็นคนที่สอง มารีกับณภัทรก็นั่งรออยู่ด้านนอกห้องส่งงาน สำหรับณภัทรแล้วใบหน้าเศร้าเมื่อรู้ว่าเหลือเวลาอีกไม่นานก็จะต้องจากลา เธอได้แต่คิดเรียบเรียงถ้อยคำดีๆเอาไว้ หากว่าพูดออกไปแล้วจะกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้หรือไม่ แต่เธอก็ได้ปรามตัวเองว่าอย่าร้องไห้ หญิงสาวจะไม่แสดงความอ่อนแอให้คนอื่นเห็นเป็นอันขาด ความเข้มแข็งคือสิ่งที่สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ร่วมงาน ความคิดกำลังล่องลอยไปไกล ประตูห้องทรงงานเปิดออก วรัตก้าวออกมาพร้อมกับกล่องของขวัญขนาดเดียวกับของดิลก ชายหนุ่มถือมาอวดด้วยใบหน้าเปี่ยมสุข ชีคซาลิมใจดีมาก อวยพรให้เดินทางปลอดภัย ขอให้ชีวิตมีความสุข ได้ใช้ชีวิตกับคนที่รักและอยู่ด้วยกันเป็นนานๆ แล้วเธอพูดอะไรกับพระองค์บ้างล่ะ ณภัทรถามด้วยความอยากรู้ ฉันก็พูดว่าสิ่งที่พระองค์ตัดออกมานั้น ขอให้คืนสู่พระองค์เช่นเดียวกัน มาลี เป็นคิวของเธอแล้วนะ รีบเข้าไปเถอะ แล้วเราจะได้เดินทาง จากนั้นก็เป็นณภัทร และเราเมื่อเสร็จตรงนี้แล้ว เราจะได้เดินทางกลับเสียที คิดถึงประเทศไทยจะแย่อยู่แล้ว ได้ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ มาลีจึงรีบเข้าไปอย่างรวดเร็ว และเพียงไม่นาน เธอก็กลับออกมา พร้อมกับของขวัญ เช่นเดียวกับเพื่อนทั้งสอง ณภัทรเข้าไปได้แล้ว มาลีบอกแก่ณภัทร ซึ่งเธอยังมีสีหน้าที่เรียบนิ่ง พวกเธอไปรอที่รถก่อนก็แล้วกันนะ ณภัทรเอ่ยออกมาด้วยเสียงสั่นเครือ เจ็บใจตัวเองเหลือเกิน ที่พยายามหักห้ามใจไม่ให้เศร้า แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ บัดนี้เรี่ยวแรงในกายไม่รู้ว่าหายไปไหน แทบขยับขาก้าวไปข้างหน้าไม่ได้ ป้อแป้เสียจนเกือบจะล้มลง ปลายเล็บที่จิกลงไปลงที่ฝ่ามือช่วยเรียกพลังให้กลับคืนมา ณภัทรก้าวเข้าไปในห้องส่งงานอย่างช้าๆ พลังแห่งความเย็นที่ปะทะจับต้องเรือนกายแล้วแปรเปลี่ยนเป็นร้อนวาบ ใจเธอหายวูบ เมื่อรู้ว่าการจากลาได้มาถึงแล้ว บุรุษในดวงใจประทับอยู่บนเก้าอี้ตัวเดิม ไม่มีการเคลื่อนไหวแต่อย่างใด นอกจากพระเนตรที่จับมาที่เธออย่างแน่วนิ่ง ความหมายมากมายที่สื่อออกมานั้น เห็นแล้วรู้สึกใจหาย ขอบตาพันร้อนเผาจนต้องข่มอารมณ์เอาไว้ แล้วก้าวเข้าไปหากระทั่งหยุดนิ่ง แล้วยอบกายลงทำความเคารพ พระองค์ไม่ตรัสสิ่งใดออกมา นอกจากมองเธออยู่อย่างนั้น เมื่อศพพระเนตรความวูบไหวได้เกิดขึ้นอีกครั้ง ณภัทรใจหายแล้วนั่งลงบนเก้าอี้ ก่อนที่ร่างจะร่วงลงไป ลงที่พื้น ฉันมาลาค่ะ ไม่อยากได้ยินคำนี้เลย มีความรู้สึกว่าหัวใจกำลังถูกกระชากออกไปจากอก พระองค์ หญิงสาวอุทานอย่างไม่เชื่อต่อสิ่งที่ได้ยิน ชีคผู้ครองแผ่นดิน มีความรู้สึกพิเศษต่อเธอจริงๆ น้ำตาแห่งความดีใจ เอ่อล้นออกมา แต่พยายามที่จะไม่ให้ไหลย้อนเข้าไปอยู่ด้านใน แม้ว่าจะต้องใช้ความพยายามสักแค่ไหนก็ตาม เธอดีใจที่รู้ว่าพระองค์มีใจตรงกัน แต่ความสูงต่ำในสังคมช่างห่างกันเหลือเกิน พระองค์อยู่สูงเกินเอื้อม เธอไม่บังอาจที่จะเคียงใกล้ ส่วนเธอนั้นต่ำต้อยเรี่ยดิน ไม่มีอะไรสักอย่าง นอกจากมีลมหายใจ เธอไม่คู่ควรกับราชันผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ไปไม่ได้หรือณภัทร ไม่ได้หรอกค่ะ ฉันมีงานที่จะต้องทำ ลาออกแล้วมาอยู่ที่นี่ได้ไหมครับ คุณอย่าพูดอย่างนี้นะคะ ฉันรู้ดีว่าด้อยค่า ไม่คู่ควรกับคุณ ปล่อยฉันไปตามทางเถอะค่ะ แต่อย่างน้อย ฉันก็ดีใจที่เคยได้อยู่ที่นี่ เธอไม่กล้าที่จะพูดคำว่ารักออกมา ละอายใจเกินไป แม้ชีคซาลิมบินซาราดแสดงออกมาว่ารักเธอก็ตาม เธอแคร์ความรู้สึกของประชาชน จะยอมรับผู้หญิงต่างชาติได้สักแค่ไหน หากว่าเข้าพิธีอภิเษกสมรสเป็นพระราชินี โอมัสกัตจะต้องมีราชินีที่เป็นคนชาติเดียวกันเท่านั้น ณภัทร ผมรู้ว่าเวลาของเราสองคนไม่เท่ากัน เวลาของคุณอาจผ่านไปเร็วมาก แต่ของผมมันช้าเหลือเกิน คนที่เฝ้ารอกลายเป็นท้อจนแทบขาดใจ เมื่อไหร่จะทำให้เวลาของเราสองคนเท่ากันนะ คุณก็รู้นี่คะว่าเป็นไปไม่ได้ ได้สิ ถ้าหากคุณต้องการ เว้นเสียแต่ว่าคุณเป็นผู้ปฏิเสธ ก่อนที่น้ำตาจะไหลออกมา ประจานความอ่อนแอของตนเอง ณภัทรลุกขึ้นแล้วทำความเคารพอีกครั้ง แม้ว่าภายในใจเจ็บปวดที่ต้องจากลา แต่รู้ว่าไม่มีประโยชน์ที่จะยื้อเวลาออกไป ถึงอย่างไรก็ต้องเดินทางกลับอยู่ดี ฉันขอลาค่ะ ณภัทร ผมรู้ว่าคุณเจ็บ ซึ่งก็ไม่ต่างจากผมหรอกนะ หาผู้หญิงที่คู่ควรกับคุณเถอะค่ะ อย่าเสียเวลากับฉันเลย ชาวต่างชาติ ต่างภาษา ฉันขอให้คุณโชคดีค่ะ ณภัทรเสียงสั่น เมื่อรู้ว่า เมื่อรู้ว่าไม่อาจควบคุม อารมณ์เศร้าเอาไว้ได้ เดี๋ยวก่อน ณภัทร อย่าเพิ่งไป สิ้นพระสุรเสียงสั่นเครือ ร่างงามถูกรั้งเข้าไปกอด อย่างรวดเร็ว ร่างงามถูกรั้งเข้าไปกอด อย่างรวดเร็ว หญิงสาวน้ำตาร่วงพรู ยืนนิ่งเพียงชั่วครู่ ก่อนที่จะกอดพระวรกาย สูงใหญ่เอาไว้จนแน่น ความอบอุ่นที่ได้รับกับความสุขที่เกิดขึ้น หญิงสาวซบหน้าลงกับพระอุระ อย่างไม่รั้งรออีกแล้ว หญิงสาวรับรู้ถึงการจุมพิตเพียงเบาๆ แต่เนิ่นนาน ความสุขล้ำที่ได้รับณภัทรเคลิ้มไปชั่วครู่ กระทั่งรู้ตัวจึงผละออกมา แล้วส่ายหน้าช้าๆ คุณไม่ควรทำอย่างนี้นะคะ ทำไมล่ะ ในเมื่อเรามีความรู้สึกเหมือนกัน จงให้ความสุขแก่เวลาที่เหลืออยู่เถิดนะ ไม่ ไม่ ฉันไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น ลาก่อนค่ะ ณภัทร คุณอย่าโกหกตัวเองเลย ว่าคุณก็รักผม หญิงสาวไม่รับฟัง เร่งรีบเดินออกไป ด้วยความเร็ว ชีคซาริมบินซารัตปราดเข้าไปดักหน้าแล้วส่งกล่องของขวัญให้เธอทันที ผมให้คุณทุกอย่างก็เหมือนเพื่อนทั้งสาม แต่มีบางสิ่งที่พิเศษกว่านั้น จงเก็บมันไว้ ทุกครั้งที่คิดถึงผม ช่วยกรุณาเอาออกมาดูด้วยเถอะนะ ขอบคุณค่ะ แต่ฉันไม่มีอะไรให้คุณเลย แค่ความรู้สึกดีๆ ก็เพียงพอแล้ว ขอให้คุณเดินทางโดยปลอดภัย โปรดจำเอาไว้ว่า ผมไม่มีวันลืม คุณเลยนะณภัทร เพียงเท่านี้ก็เรียกน้ำตาของณภัทรให้เอ่อล้นออกมา หญิงสาวเดินออกจากห้องทรงงานอย่างสิ้นเรี่ยวแรง เธอไม่กล้าที่จะสบตาเพื่อนทั้งสาม ได้แต่นั่งกอดกล่องของขวัญเอาไว้แน่น เพื่อนๆต่างมองด้วยความแปลกใจที่เห็นอาการซึมเศร้า แต่ก็ไม่กล้าถาม ได้แต่มองหน้ากัน แล้วส่ายศีรษะอย่างช้าๆ ตลอดเวลาการเดินทางด้วยรถยนต์เพื่อไปขึ้นเครื่องบิน ณภัทรนั่งนิ่งเงียบไม่พูดคุยกับใคร นอกจากถอนลมหายใจออกมาบ่อยครั้ง ดวงตาคู่งามมองสองข้างทางที่เต็มไปด้วยทะเลทราย ภูเขาหินและโอเอซิสใหญ่น้อย เธอรู้ว่ากำลังจะห่างไกลจากเขาไปทุกที ณภัทรเศร้าใจต่อการพลัดพรากและขมขื่นกับรักที่ไม่สมหวัง จากนี้เป็นต้นไป เธอคงมีสภาพไม่ต่างจากคนอกหัก เครื่องบินลอยลำขึ้นไปอยู่กลางอากาศ ณภัทรมองลงมาเบื้องล่างเพื่อที่จะหาพระราชวังอันสวยงามว่าอยู่ส่วนไหนของพื้นที่กว้างกลางทะเลทราย ใจเธอหายวาบเมื่อเห็นตำแหน่งที่สำคัญแค่เพียงจุดเล็กๆเท่านั้น จากนี้เป็นต้นไปเธอกับเขาคงต้องจากลากัน โดยไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ หรือบางทีอาจจะไม่ได้เจอกันไปจนตลอดชั่วชีวิต ลาก่อน โอมัสกัต หญิงสาวเอ่ยคำลาออกมาอย่างแผ่วเบา แล้วเอนศีรษะพิงลงกับพนักเก้าอี้ สองมือกอดอกเอาไว้แน่น โดยข่มความเจ็บปวดเอาไว้ไม่ให้ใครรู้ เมื่อหันไปมองเพื่อนทั้งสามก็เห็นว่าหลับสนิท ณภัทรรู้สึกอ้างว้างเหลือทน ได้แต่ส่งความคิดถึงไปให้บุรุษผู้อยู่ในดินแดนทะเลทราย ในเวลาเดียวกันภายในห้องทรงงาน ชีคซาริมบินซารัตยืนอยู่หน้าพระแกน แล้วเอ่ยพระพักตร์ขึ้นมองท้องฟ้าเมื่อเห็นเครื่องบินลำหนึ่งลอยตัวอยู่กลางอากาศ แล้วค่อยๆบินลับหายไปในม่านเมฆ ความเศร้าที่เกิดขึ้นได้บั่นทอนความรู้สึกออกไปจนหมดสิ้น เธออยู่บนเครื่องบินลำนั้นหรือเปล่านะ ณภัทรผู้หญิงใจแข็ง ทำไมต้องทำร้ายหัวใจของตัวเองด้วยเล่า เธอรักเรา แต่พยายามตัดใจ ณภัทรผมคิดถึงคุณเหลือเกิน ราชาแห่งโอมัสกัตได้แต่ลำพึงด้วยความเศร้า จากการทั้งที่เจ็บ พระองค์รู้ว่าเป็นการจากกันทั้งที่เจ็บปวดเหลือเกิน จากนี้เป็นต้นไป พระองค์คงมีชีวิตที่ไร้ความสุข หญิงงามชาวไทยคนนั้นได้ขโมยพระทัยไปแล้ว และไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับคืนมา พระองค์ได้แต่เฝ้ารอด้วยความร้าวราน